สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย VIP นะครับ ของวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก หาสูตรเหมือนเดิมนะครับ ไปดูผลงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับแปดเมษายนบนออกห้าห้าหนึ่ง ล่างหนึ่งศูนย์ มีเบิ้ลมีหามนะครับ สูตรที่เราให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนเลขหนึ่ง เลขหนึ่งมาหลักหน่วยบนนะครับ เข้าเด่นล่างเลขศูนย์ เลขศูนย์มาหลักหน่วยล่าง เด่นบนล่างเข้าเลขศูนย์หลักหน่วยล่าง ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสู่ ตัวเลขสถิติของวันที่เก้าเมษายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ มาสรุปเลขเด่นกันนะครับเด่นบน เลขแปดเลขเก้าเลขเจ็ด เด่นล่าง เลขสี่เลขเจ็ดเลขหนึ่ง เด่นบนล่าง เลขหกเลขสองแล้วก็เลขสาม เด่นบนนะครับคัดเหลือสองตัวนะครับจะได้เลขแปดกับเลขเจ็ดนะครับ ส่วนเด่นล่างเด่นทั้งสามเลขนะครับเลขสี่เลขเจ็ดเลขหนึ่ง แล้วก็จะใช้เลขเจ็ดนะครับจัดชุดวัดใจสายวิ่งสายลูดนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สามงวดนะครับสูตรนี้ หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกศูนย์บวกหนึ่ง บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เด่นรวมบนล่าง หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปด นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจนะครับสองตัวบน มีด้วยกันเจ็ดชุดนะครับหนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ดแล้วก็เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า เจ็ดชุดนะครับครบนะครับ ต่อไปชุดเด่นของสองตัวบนนะครับหนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด มาดูสองตัวล่างกันต่อครับ ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับมีแค่หกชุดนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด ต่อไปชุดเด่นนะครับของสองตัวล่าง หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ หก แล้วก็สี่ แปดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เป็นสามตัวบนสูตรใหม่ เข้ามาแล้วสามงวดนะครับสูตรนี้ สิบบนบวกหน่วยล่างบวกสองบวกหนึ่ง บวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สามงวดนะครับสถิติที่เข้ามา มีเบิ้ลมีหามนะครับถึงสองงวด งวดแรกนะครับเบิ้ลหาม กับงวดล่าสุดนะครับเบิ้ลหาง เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาง เด่นสามตัวบน เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาง ได้สามตัวโต๊ะทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สอง สาม เจ็ด สอง สาม แปด สอง เจ็ด แปด และ สาม เจ็ด แปด สิบชุดนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ขอฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สูตรจากการคำนวณนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณ ตามกันได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีสองคลิปนะครับสำหรับหวยลาว ในแต่ละงวดนะครับแล้วก็หวยฮานอยนะครับมีสามฮานอย พิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ